สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำทุ่งดอกกราย อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ว่าจะมาถ่ายรูปกับดอกทุ่งทานตะวันซะหน่อยแต่มัน มันไม่มีให้ถ่าย ดอกทานตะวันมันเหี่ยวหมด มันเหี่ยวหมดแล้วก็เลย ไหนๆก็มาแล้ว อุตส่าห์ไอเสียค่าน้ำมันมาตั้งไกลแล้วตั้งร้อยหกสิบกว่ากิโล แล้วก่อนจะกลับก็เลยถ่าย นกกระจอกเทศดีกว่า นกกระจอกเทศตัวใหญ่ ขี่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันยังตัวยังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เล็กๆมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นกกระจอกเทศที่อ่างเก็บน้ำทุ่งดอกกราย อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ไอ้มันเดินมาแล้ว เดี๋ยวมันจิก เดี๋ยวมันจะจิกเอา มันตัวใหญ่อยู่ สุดยอด ถ่ายรูปด้วยซะหน่อย ตกใจหมดนึกว่ามันจะมา นึกว่ามันจะมา นึกว่ามันจะมาวิ่งไล่ โอ้โหสุดยอด อีกตัวก็อยู่โน่น กำลังถ่ายทำสารคดี นกกระจอกเทศ ที่อ่างเก็บน้ำทุ่งดอกกราย อำเภอ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง จะมาถ่ายทุ่งดอกทานตะวันแต่มัน มันแห้วมันไม่มีให้ถ่าย ก็เลยถ่าย ก็เลยถ่ายนี่แหละ ถ่ายนกกระจอกเทศนี่แหละ ว้าวมันวิ่ง มันวิ่งไล่กัน นกกระจอกเทศเทศให้ฟังหน่อย เดี๋ยวถ่ายสักสามสิบนาทีพอ เอ้ยสามนาที สามนาทีครึ่งพอไปดีกว่ากลับดีกว่า